อันครูบาย่างออกมาพวกเจ้าป๊าดครูบาอย่ามารอแท้ขอเซลฟี่ทุกคนจักบาทบ่สบายดีทุกคนสบายดีจากฝรั่งพวกเจ้าว่าตอนนี้ก็เป็นตอนนั้นอ่าเก้าโมงเช้าพวกเจ้าอยู่ประเทศฝรั่ง <laughs> แล้วเวียกแล้วงานจากลูกพวกเจ้าว่างมื้อนี้สิออกมาขี่รถถีบพวกเจ้าแล้วก็สิพาพวกเจ้าเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวอยู่อ้อมแอ้มหมู่บ้านข่อยเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปไกลพวกเจ้าเพราะว่าอ่าฝนตกเมื่อวานนี้ล่ะถนนเปียกเนาะพวกเจ้าเออก็สิได้ไปแต่ทางอันคอนกรีตเนาะทางดินก็อาจจะไปหน่อยนึงพวกเจ้าก็สิพาไปเบิ่งโบสถ์ก่อนพวกเจ้า เมื่อกี้นี่เห็นครูบารอ <laughs> สต็อปกล้องไว้ก่อน อันอันนี้โบสถ์อันอยู่กลางหมู่บ้านพวกข่อยพวกเจ้าดิเดี๋ยวนี้เก้าโมงบ่นาฬิกามันก็ดังอยู่เทิงพวกเจ้า เป็นบรรยากาศด้านนอกพวกเจ้าอ่าอยู่บ้านที่ข่อยอยู่นี่มันมีโบสถ์ประมาณสี่ห้าบ่อนพวกเจ้าเออมันกันแต่ละโซนเนาะเป็นโบสถ์สร้างอันได้ประมาณอันอ่าข่อยจื้อข่อยคิดว่าประมาณห้าร้อยปลายปีพวกเจ้าแต่ข่อยสิไปอ่านประวัติก็ได้ก่อนอันนี้ก็เป็นด้านในพวกเจ้าบ่มีไผส่วนหลายเพิ่นจะเปิดวันอันวันเสาร์วันอาทิตย์นะพวกเจ้าเนาะแต่ว่าถ้าเอ่อถ้ามื้อนี้เพิ่นเปิดบ่ฮู้ว่าเพิ่นน่าจะมีงานอย่างหนึ่งพวกเจ้านี่บอนจุดธูปเทียนเนาะเดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งด้านในพวกเจ้างามเนาะสงบดี แต่ว่าค่อยเป็นคนพุทธนะพวกเจ้าเออค่อยก็บ่ค่อยได้มาอ่ามาเฮ็ดพิธีนำเพิ่นเนาะส่วนหลายวันเสาร์วันอาทิตย์จะมีคนมาอ่ามาโบสถ์นะพวกเจ้าเออมาตามมาเฮ็ดพิธีทางทางศาสนานะพวกเจ้าเนาะคันสิเว้าก็ได้นี่ก็เป็นด้านเทิงพวกเจ้าคนนั่นคนที่ว่าอยู่ประเทศฝรั่งอั่นเข้าใจว่าคนอยู่ประเทศฝรั่งส่วนหลายก็เจ้าก็เชื่อศาสนาอ่าคริสต์นะพวกเจ้าเออศาสนาอ่าอิสลามก็มีพวกเจ้าแต่ว่าสิเป็นคนต่างประเทศเนาะถ้าเป็นคนฝรั่งส่วนหลายก็เชื่อศาสนาคริสต์อ้านี่เพิ่นเฮ็ดเป็นไม้พวกเจ้าข้อยบ่ฮู้ข้อยย่างข้อยคือสิย่างไปนี่บ่ได้เนาะงามเนาะว่าช่วงนี้เวลาขี่รถถีบไปเล่นท่องเที่ยวอยู่แถวบ้านนอกพวกเจ้าก็สิเห็นอันดอกไม้เนาะแต่ว่าอาจจะสีบ่งามปานใดพวกเจ้าแต่ดอกไม้งามแท้เด้อพวกเจ้าอ่าใบน้อยๆน้อยๆนะพวกเจ้าเออก็จะเห็นหลายพวกเจ้าสีบัวสีแดงสีเขียวสีเหลืองพวกเจ้าเออมีเบิดทุกดอก <laughs> ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนส่วนหลายข้อยก็จะขี่รถถีบอันมาทางแบบนี้แหละพวกเจ้าบ่ไปทางดินหลายนะเพราะว่าหยังมันอันมันบ่อันคันไปทางดินแล้วย้านมันล้มพวกเจ้าเออข้อยก็ไปทางแบบนี้เอาอันนี้ก็เป็นเดินนั่นเดินกีฬาของบ้าน เอา ว่ามานั่งเซาพักผ่อนนั่นว่าสิเว้าอย่างหนึ่งผัดมีคนนั่นเฮ็ดเวียกก่อสร้างพวกแก้วพวกแก้วสิได้ยินบ่เสียงอันเสียงกบไม้นะพวกแก้วเออ ไปขี่รถถีบได้ประมาณมื้อนี้ได้ประมาณ เกือบสิบปลายลักพวกแก้ว ขี่ไปกลับนะก็อยู่แถวแอมหมู่บ้านพวกข่อยแหละพวกแก้ว ว่าเจ้าหน่อยก็สิได้กลับบ้าน ปาลูกสาวอยู่นำพ่อเพิ่นตอนเจ้าหน่อยก็ได้กลับไปเฮ็ดอาหารลูกสาวกินตอนสวย ว่าเดี๋ยวนี้จักโมงละเช็คเบิ่งโมงก่อนพวกแก้ว ยังบ่ได้กินข้าวเช้าพวกแก้ว <laughs> ข่อยคิดว่ามื้อนี้ข่อยสิลองบ่กินข้าวเบิ่งหั้นนะเออว่าสิเป็นจั่งใด ฮะเก้าโมงสี่สิบแปด ข่อยออกมาตอนเก้าโมงกะสี่สิบปลายนาทีข่อยหาก็ออกมาข่อยคิดว่าข่อยบอกผัวข่อยว่าข่อยสิออกมาหนึ่งชั่วโมงแล้วแก้วเออหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลาย เพราะตอนสวยผัวข่อยสิไปขี่รถถีบเนาะข่อยก็ได้เบิ่งลูกเปลี่ยนกันพวกแก้วไปพร้อมกันบ่ได้ ช่วงมีลูกน้อยเนาะแต่ว่าเจ้าหน่อยลูกน้อยอันลูกข่อยมันใหญ่แล้วก็เออไปขี่รถถีบนำกันนะพวกแก้วเออ อันค่าค่ำมันบ่ดีนะพวกเจ้าข่อยก็บ่ได้อั่นค้ำเนาะอิงใส่บนตังนั่งนี่แหละ พาพวกเจ้าย่างเข้าไปทางป่าไม้นี่ ด้านเทิงนั่นก็เป็นภูเขาองุ่นพวกเจ้า ก็อยู่บ้านใดอยู่บ้านใดก็มีอั่น อ่าต้นองุ่นนะพวกเจ้าเนาะเพราะว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่ก็เจ้าดังเรื่องผลิตไวน์นะพวกเจ้า ผลิตไวน์ขายให้ไปต่างประเทศเนาะ นี่ก็ป่าไม้น้อย ก็เด็กน้อยเขาก็มาเล่นนี่แหละพวกเจ้าเฮ็ดกิจกรรมเนาะ เห็นบ่คิดว่าที่บ่ได้เด้อพวกเจ้าแบบเนี้ยหนทางแบบนี้นะ ทางเปียกจื้นบัดนี้ผู้ดีปากแตกคันย่างนี่ก็ยังเกือบเปียกแล้วพวกเจ้าโอ้ตาย เออ ป่าไม้สงวนป่าไม้น้อย ว่าอันนี้ก็เจ้าก็เฮ็ดไว้ให้กับเด็กน้อยมาโหนมาออกกำลังกายพวกเจ้าเด็กน้อยผู้ใหญ่เนาะเล่นได้เนาะ โหนอยู่นี่ โหนอยู่นี่พวกเจ้า อ้าวมีป่าไม้ไปทางนี้ก็ได้พวกเจ้า ป่าไม้น้อยทางนี้ แต่ค่อยคือสิบ่ไปดอกทางนี้พวกเจ้ามันเปื้อนหลายโพด ยันล้ม ลองย่างไปทางต้นองุ่นเนาะ รถที่ค่อยก็อยู่พูดเลยพวกเจ้าค่อยเห็นอยู่ <laughs> ไปใส่กระยานรถถีบเสีย โจรมันหลายไปฝรั่งพวกเจ้า ไปใส่ก็ได้ระมัดระวังนะ งานรถถีบเสีย ส่วนสิหาเงินซื้อได้นะพวกเจ้าเนาะ ทางเปียก นี่ก็ ต้นองุ่นคือเก่าพวกเจ้าเห็นบ่ สุดลูกหูลูกตาเนาะโอ้มี ก็เจ้ามาเฮ็ดเวียกที่ต้นองุ่นหนึ่งคน อาจจะเป็นเจ้าของ แต่ว่าทางแบบนี้ย่างไปยากพวกเจ้ามันเปียกมันชื้น ย่างยาก ให้ย่างกลับไปทางนี้พวกเจ้า พวกเจ้า ก้อนหินม้วนหินนู้น นั่นบัดค่อยบัดค่อยย้ายมาพี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่เฮ็ดเสียงเลยพวกเจ้า มาตอนค่อยอันนั่งอยู่เพิ่นว่ามีเสียง สร้างนี่ก็ได้ ย้ายสถานที่ก่อน เสียงหมา ว่า ว่ามานั่งเล่นอยู่โงนหินท่าพวกเจ้า <laughs> เจ้าหน่อยก็สิได้กลับบ้าน พักผ่อนอยู่นี่ซะพออยู่พุ่นก็เจ้ามีเวียกสร้างเพิ่นมีเวียกอันซ่อมแซมบ้านนะพวกเจ้าเออก็มีเสียงเนาะ เมื่อเช้านี้ขี่รถไกลบ้านนั่น บ้านคนฝรั่ง ได้ของเล่นลูกสาวสักหน่อยค่อยสิโพสต์รูปเบิ่งพวกเจ้าอันคนฝรั่งเนี่ยอยู่บ่ไกลบ้านพวกข่อยนะพวกเจ้าเออเราใจดีใจดีเด้ข่อยคิดว่าลูกเราอาจจะใหญ่ไปแล้วนะเรามีเครื่องใช้เครื่องเล่นเครื่องเก่าที่เราบ่บ่ต้องการนะพวกเจ้าแต่ละมื้อเราก็เอาเอาใส่กระตานะพวกเจ้าแล้วก็มาปะไว้อยู่หน้าบ้านเราผู้ใดอันไกลไปไกลมาอยากเอาเราก็จับเอานะพวกเจ้าเออนี่ก็ได้ <laughs> ตัวอันจีราฟให้ลูกสาวอันมีตุ๊กตาหลายอันอยู่พวกเจ้าแต่ว่าค่อยเลือกเอาอันเดียวเพราะว่าอันอันอื่นค่อยเก็บไว้ให้คนอื่นนะพวกเจ้าเอออันใดเฮามีแล้วก็บ่เอาเนาะ มาใจดีใจดี เครื่องลูกสาวบางอันก็อันเครื่องเล่นนะก็ได้น้ำเล้าแหละพวกเจ้าเออแล้วปาไว้ใครอยากเอาก็เอาสินะ <laughs> เออ เริ่มรู้สึกหิวข้าวแล้วพวกเจ้าหาบอนตั้งกล้องก็ยากยากพวกเจ้า <laughs> มาเที่ยวป่าไม้เนาะ อันไม้เซลฟี่ค่อยเคยซื้อแล้วจักไปใส่พวกเจ้าตัวมันตั้งกล้องโกโปรได้นะเออนั่นล่ะ สิบโมงแล้วพวกเจ้าอยู่ประเทศฝรั่ง ว่าคนฝรั่งผู้ใจดีก็ใจดีพวกเจ้าเออบางคนก็เจ้ามีเครื่องใช้เครื่องเก่าอย่างพวกเจ้าบางคนก็เก็บไว้ขายเด้เพราะทุกปีช่วงฤดูร้อนนะจะมีตลาดโบกองนะพวกเจ้าแต่ละบ้านแต่ละบ้านเนาะคันคนที่ว่าอาศัยอยู่ประเทศฝรั่งเศสก็จะฮู้ตลาดนี่เนาะเป็นตลาดที่ว่าขายของมือสองนะพวกเจ้าเออประชาชนอยู่บ้านนั้นก็เจ้าก็เอาเครื่องออกมาขายอยู่เป็นเป็นตลาดนะพวกเจ้าเออส่วนใหญ่ก็เจ้าสิขายแต่วันอาทิตย์ ค่อยกับผัวค่อยกับลูกค่อยก็ฮอดฮอดโมงฮอดยามก็พากันไปเลาะซื้อ ไปเลาะซื้ออัน ไปเลาะซื้ออันเครื่องอันมือสองสลายก็ซื้อเครื่องลูกสาวพวกเจ้าเครื่องใช้ในเฮือนก็มีหลายแหละสลายซื้อเครื่องลูกสาวเด็กน้อยมันใหญ่ไวนะพวกเจ้าเออ เสื้อผ้าลูกสาวค่อยเครื่องใช้เราอันบ่ว่าสิเป็นรถถีบว่าสิเป็นเสื้อผ้าพวกเจ้าก็สลายก็ซื้อมือสอง <laughs> เบิ่งส่งข่อยพวกเจ้า <laughs> มาแต่ไฮ่แต่นาพุ่นนะส่งข่อย เปื้อนคักนี่ว่ะ <laughs> เกิบกับเปื้อนส่งกับเปื้อนโอ้ย ข้อยบ่ค่อยได้ไปอั่นตัวเมืองปารีสนะพวกเจ้า แต่ว่าข้อยอยากไปอยู่เดะคันไปสิเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งอยู่พวกเจ้าเพราะอยู่ปารีสมีบ่อนท่องเที่ยวหลายเดะแต่ถ้าอันข้อยมักไปเที่ยวแม่นอันถนนอันแถวมอนมาร์กนะพวกเจ้าเพราะว่าเวลาเราขึ้นไปมอนมาร์กแล้ววิวมันจะงามนะพวกเจ้าเนาะแล้วก็เข้าไปเล่นอันอ่าโบสถ์อยู่มอนมาร์กก็เข้าฟรีพวกเจ้าบ่ได้เสียเงิน <laughs> บ่อนใดฟรีนี่ข้อยรู้จักเบิดพวกเจ้าอยู่ปารีสว่าคันไปอันพิพิธภัณฑ์เลอลูฟหรือว่าไปปะอันโตไอเฟลมันเสียเงินนะพวกเจ้าข้อยเคยไปแล้วอันสองบ่อนนี้นะแต่ก็บ่มักปานใดพวกเจ้ามันเป็นชุมชนอันแออัดนะมันมีนักท่องเที่ยวหลายแหละแบบว่าเราต้องได้ซื้อปี้เราต้องได้กวดกระเป๋าเช็กคิวเช็กหยังนะพวกเจ้าเพื่อสิได้เข้าไปในนะเออแล้วก็ต้องไปฝากเครื่องอยู่ตู้หยังโอ้ยยุ่งยากพวกเจ้าไปเที่ยว ไปมาแล้วอันพิพิพิธภัณฑ์เลอลูฟข้อยก็ไปสองสองเทื่อกับผัวข้อย เพราะว่าไปเทื่อเดียวมันบ่มันบ่มันบ่แล้วพวกเจ้ามันกว้างอะนะเออต้องไปสองเทื่ออ่าไปตัวไอเฟลเข้าไปเทื่อเดียว มาแต่มาแต่ฝรั่งเศสนะเออข้อยก็ไปตัวไอเฟลหนึ่งเทื่อแต่ส่วนหลายพวกข้อยมักไปเที่ยวอันพวกอันแคมป์ทะเลหยังนะพวกเจ้าเออไปเที่ยวทะเลเพราะว่าอ่าประชาชนบ่หลายเนาะทะเลอั่นไปทางภาคอัน ไปทางภาคใต้นะพวกเจ้าเออคนบ่หลายก็ไปเที่ยวก็ม่วนกว่าคันไปแถวชุมชนแออัดแล้วข้อยบ่ค่อยมักปานใดพวกเจ้า <laughs> มักธรรมชาตินะเออบ่รู้ผู้ใดมักคือข้อยบ่เนาะ <laughs> สายธรรมชาติสายสงบพวกเจ้าบัดนี้ข้อยก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วพวกเจ้ามื้อหน้าจะมาลมกันใหม่เด้อพวกเจ้าเด้อสิขอตัวไปทำหน้าที่แม่ก่อนพวกเจ้า <laughs> เฮ็ดอาหารการกินลูกสาวเจ้าตอนสวยนะเออมื้อหน้าจะมาลมกันใหม่พวกเจ้า ขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย